สวัสดีค่ะ สวัสดีคุณพ่อคุณแม่สวัสดีพี่ๆน้อง FC ที่น่ารักทุกท่านนะคะ พบกับพ่อควานแม่ควานนะคะครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็เช่นเดิมเช่นเคยนะคะ <laughs> แต่ละวันนะคะก็เป็น ประจำนะคะที่ พ่อควานแม่ควานต้องทำให้สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก่อนที่จะทำอย่างอื่นนะคะ เช้ามาพ่อควานคะเกี่ยวให้ออกให้หน่อยค่ะ เช้ามาก็ต้องมาหาอาหารให้สองสาวนะคะ ก็วันนี้แม่ควานก็ได้ดอกหญ้าด้วยนะคะ นี่นะคะ ก็เป็นดอกหญ้าที่แม่ควาน เกี่ยวไว้นะคะ เดี๋ยวตากแดดสักวันสองวันแล้วก็มาเก็บไปนะคะ พอดีตรงนี้มีลานปูนด้วยนะคะหญ้าสวยมากๆเลยค่ะ ก็เป็นป่าหญ้านะคะ ก็แม่ควานก็ว่า ลองเอาไปปลูกอีกครั้งนะคะเผื่อเกิดนะคะ ถ้าได้กลับไปอยู่บ้านนะคะ ลองไปอีกครั้งนะคะ เดี๋ยวรอบนี้จะเอาไปปลูกเองนะคะ <laughs> เผื่อมีน้ำฝนเนาะเนาะพ่อควานเนาะเผื่อได้น้ำด้วยเนาะเผื่อได้น้ำฝนน้ำที่เราลดด้วยนะคะ ก็เดี๋ยวจะเตรียมไว้นะคะ ก็ ลุ้นกันนะคะพ่อขาคุณแม่จ๋าพี่ๆจ๋า <laughs> ลุ้นกันนะยิ่งใกล้วันนะแม่ควานก็ยิ่งตื่นเต้นนะคะ เราก็จะเข้าไปคุยกับเจ้านายแล้วนะคะ สิ้นเดือนนี้นะคะ สิ้นเดือนยิ่งใกล้วันก็ยิ่งตื่นเต้น แล้วก็เห็นหญ้าสวยๆก็อุ้ยสะออนค่ะสะออนหลาย ก็เพื่อสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ได้กินอร่อยๆนะคะ ก็เตรียมดอกหญ้าไว้นะคะ เผื่อไปเกิดที่บ้านนะคะ เผื่อได้กลับไปอยู่บ้านนะคะ ก็ อยู่พัทยาก็ดีอย่างนะคะ เพราะว่ามีหญ้าเยอะ แต่ถ้าเขาทำการปลูกสร้างนะคะ ก็จะหญ้าก็จะเริ่มหายากเหมือนกันนะคะ อนาคตต่อไปนะคะ เพราะว่านี่ก็เอาต้นกล้วยมาปลูกไว้แล้วนะคะ เราก็ไม่รู้ว่าอนาคตข้างหน้าจะเป็นยังไงนะคะ ก็อะไรก็ไม่สำคัญเท่าอยู่บ้านเรานะคะ ถ้าได้กลับไปอยู่บ้านเราก็วางพื้นฐานอะไรได้นะคะ ก็สองสาวน้องนาตยาพี่วาสนาก็จะไม่ได้ทัวร์นะคะ เพราะว่าถ้าเราอยู่ตรงนี้ต่อเราก็อาจจะได้ทัวร์ต่อนะคะ เพราะว่าใจแม่ควานก็ คืออยากกลับไปอยู่บ้านแล้วนะคะ ใจแม่ควานกับพ่อควานก็อยู่ตรงนี้ก็ดีนะคะ ดีที่มีหญ้าเยอะๆนะคะ แต่ข้างหน้าเราก็ไม่รู้ว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็วาง โครงการวางความคิดไว้นะคะ ถ้าได้กลับไปอยู่บ้านนะคะพ่อควานยังไม่หมดนะคะ พ่อควานคิดว่าหมดแล้วเหรอคะนี่ไงกองหนึ่งที่เกี่ยวไว้ <laughs> หญ้าสวยมาก เอาดอกออกให้ด้วยนะคะ
ขึ้นหลายแท้
ขอบคุณทุกกำลังใจนะคะ ขอบคุณคุณพ่อคุณแม่พี่ๆน้องน้อง FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่คอยเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ ก็
เอาต้นกล้วยกลับน้ำมอ
<laughs> ขอบคุณมากๆเลยนะคะ <laughs> หากไม่มีพี่ๆนะคะ หากไม่มีคุณพ่อคุณแม่คอยให้กำลังใจบางทีเราก็อาจจะท้อเหมือนกันนะคะ เพราะว่าเราก็ บางท่านก็อาจจะไม่รู้นะ <laughs> ว่าครอบครัวเราเป็นยังไงบางท่านอาจจะเห็นแต่ รอยยิ้มเสียงหัวเราะนะคะ ก็สู้ๆนะคะสู้ให้ทุกอย่างมันดีนะคะ ก็ขอภาวนานะคะขอให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายนะคะช่วยดลบันดาลให้กับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาได้กลับไปอยู่บ้านนะคะเพราะว่าถ้าได้ไปอยู่บ้านเราก็อาจจะมีอะไรดีๆกว่านี้นะคะ <laughs> เดี๋ยวไปเจอสาวๆที่บ้านนะคะ กลับจากเกี่ยวหญ้ามาแล้วนะคะก็พาน้องนาตยาพี่วาสนามาอาบน้ำนะคะ วันนี้ก็แดดแรงนะคะบางพื้นที่ก็มีฝนนะคะ พาสองสาวมาอาบน้ำนะคะ จ๊ะเอ๋ <laughs> อย่าไปหาอีพ่อแล้วได้อาบน้ำแล้ว
เอาลงมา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 
น้ำตรงนี้ก็ไหลแรงนะคะก็ขออนุญาตอีก <laughs> เพราะว่าบางทีน้ำที่เราอยู่ตรงที่เราอยู่ก็ไหลไม่แรงนะคะก็ไม่พอที่จะได้อาบให้สาวๆได้นะคะก็เลยมาขอ อนุญาต ทางออฟฟิศเขาอาบน้ำอีกนะคะ ถ้าน้ำแรงนะคะน้ำแรงก็ทานอิ่มเร็วนะคะทานน้ำได้อิ่มเร็วนะคะ อาบน้ำอาบท่าก็อาบน้ำก็ สะอาดเร็วนะคะ
เก๋ อย่าวิ่งไปวิ่งมา
งาคอยกำลังงามเพิ่นบ่กินบ่พ่อควาน
กินครับ
ก็เป็นชีวิตของน้องนาตยาพี่วาสนานะคะก็มาถ่ายทอดในแต่ละวันให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมนะคะ
นี่ พ่อหลังพี่น้อยยังมี กิ่งไม้ใบไม้อะไรเต็มอยู่เลย ใช่ แม่จะไม่ลง พ่อแต่ ไหน
หิวได้พี่วาดหิวน้ำได้นั่น พี่วาดกินก่อน
ว่า ต้องหางไว้นั้นนะต้องกดตบหางมัน
ลงมาแล้วลูกเร็ว พี่น้อยไปรับน้องหน่อยไป นาตยาไปรับน้องหน่อยเร็ว ไปรับน้องหน่อยลูกไป มาไปรับน้องเลยรับเจ๋งเร็วไป รับเจ๋งนะไปเร็ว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 รับเจ๋งเจ๋งเรียกพี่เลยลูก โอ้ยเจ๋งอยู่บนเกยนะคะหนูจะไปรับน้องหรือเปล่าไปลูกไปเดินมาเดินมาเร็วมารับน้องหน่อยเร็ว โอ้เจ๋งตกเจ๋งตกโอ้เจ๋งตกเจ๋งตก นี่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 น้องอยู่ทางนี้ลูกน้องอยู่ทางนี้ไป โอ้เจ๋งตกเจ๋งตก <laughs> ไปหรือเปล่าเนาะนาตยาจะไปรับน้องโอ้น้องตกน้องตก โอ้ โอ้ยน้องตกน้องตกโอ้ยเอายังไงเนาะ น้องจะลงมาได้ไหมนี่เอาเอา โอ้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 น้องน้องโอ้น้องตกน้องตกโอ้ โอ้ น้องถามน้องนาตยาถามน้องโอ้โอ้ยับอ่ะยับอ่ะยับไปน้องโอ้ยน้องจะตกเร็วเร็วเร็ว โอ้น้องลงได้บ่น้องลงได้บ่ ลงได้ไหมขยับไปอีกนาตยาขยับไปอีกเร็วรับน้องเร็ว ขยับไปเร็ว เอาเร็วเร็วขยับไปเร็วนาตยาขยับรับน้องเร็ว
ไปอีกลูกไปอีกไปอีกเร็ว
ไปอีกเร็วขยับไปอีกขยับไปอีก
พี่มาพี่มาพี่มาหับน้องมาหับน้อง
ขยับไปรับน้องเร็วลูกเร็ว ขยับรับน้องเร็ว
มาลงเร็วเร็ว
แล้วหนูลงตอนบันไดไม่ได้แล้วแม่มันจะวิ่งเลย
ครับครับลงเลยกระโดดเลยหนึ่ง สอง เอาเร็วๆพี่รับแล้วเร็วๆ
ต้องเดินไปที่ตรงเนี้ย
เดี๋ยวชิดตรงนี้ เอาขยับชิดๆหน่อยพี่นัตยาขยับชิดๆหน่อยเร็ว ชิดๆน้องเจ๋งหน่อยเร็ว <laughs> หนึ่งสองโอ้
พูดจะอยากแล้ว
ลงได้ไหมลงได้ไหม <laughs> ก็นัตยากับน้องเจ๋งก็ เรียกว่าก็เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะ เอาเร็วพี่รอพี่รอ นัตยานี่เลี้ยงน้องมาตั้งแต่เด็กเหมือนกันนะคะก้อยเจ๋งก็จะอยู่กับพ่อกับแม่มาตลอดนะก็มีช่วงหนึ่งที่แม่ควาน ไปทำงานที่โรงแรมนะคะแม่ควานก็ได้ให้
ได้แล้วเย้
ครับ ไปอยู่กับคุณย่านะคะน้องเจ๋งก็ คอยหยุดทำงานจากโรงแรมก็มาดูแลพี่วาดนะคะก็ได้อยู่ด้วยกันตลอดเลยนะคะก็รับน้องเจ๋งมาอยู่ด้วยตลอดเลยนะคะ ก็จะผูกพันกันแต่ถึงไม่มากนะคะแต่ก็ผูกพันด้วยความรักเหมือนกันนะคะ
มา
พี่วาดเพิ่นห่วงกินแตะงาคอย
มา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  มา มา มาเร็วมาเร็วมา
ชื่นแต่เช้าเลย
ปล่อยมา วาสนาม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 า
น้องเจ๋งฉีดหลังให้พี่หน่อยลูก
มาเร็ว
ค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็ขอบพระคุณนะคะขอบพระคุณคุณพ่อคุณแม่ขอบพระคุณพี่ๆน้องๆ
ไปห่วงไปจริง
FC ที่น่ารักทุกท่านเลยนะคะ ที่เข้ามารับชมเข้ามาให้กำลังใจครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนานะคะ อาจจะไม่มีคอนเทนต์อะไรที่โดดเด่นนะคะ ก็ฝากด้วยนะคะ ฝากสองสาวน้องนาตยาพี่วาสนา
มามามาหักของเพื่อนเราเร็ว
และครอบครัวไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะคะ
วาสนา
หากทำอะไรผิดพลาดประการใดไปต้องขอกราบประทานอภัยนะคะไงก็อย่าลืมฝากกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะไม่ได้พลาดคลิปต่อๆไปกับครอบครัวน้องนาตยาพี่วาสนาจ้า
มา ถอย
สำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนนะคะ
ถอยมาถอยมาถอยมา
สวัสดีค่ะ